สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รัก ทุกๆคนนะครับ มาแล้วครับ เอาล่ะ ตัวเดียวครับวิ่งตัวเดียวบนนะ วันที่แล้ววิ่งศูนย์อาจารย์มั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มันก็มาครับศูนย์ งวดนี้ เป็นเลขอะไรเอ่ย นะเอามาให้หายข้องใจครับไม่ใช่ว่า มาเน้นว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่ว่าบทสรุปสุดท้ายเดี๋ยวจะบอกว่า ครบได้หรือไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ดูอยู่ตรงนี้ก็มีคนถูกครับ หรือคนเข้า วี ไอ พี ไปแล้วอาจจะไม่มีคนถูกบางคนก็ได้ครับเพราะว่า ดวงชะตาวาสนา อาจจะไปดูมาหลายช่องแล้วบังเอิญตัวที่ให้ ชุดที่ให้ไม่ชอบ อย่างงวดที่ผ่านมาสองงวดเขาถูกกันหลายตลบถูกกันหลายเด้ง ตัวเองไม่ถูกมัวแต่ยืนงง มายืนบ่น อาจารย์ในงวดก่อนนู่นให้สองตัวเดียวล่างนะเก้าสิบกว่างวด มีคอมเมนต์ว่ามันไม่เข้าหรอก เว็บอื่นให้แม่นกว่า มาเรียกอาจารย์ทำไมเป็นคนแค่คนคิดป่วยอาจารย์ก็เลย อืมนะเราไม่ได้อาจารย์หรอกนะแต่ว่า เป็น ซี ไอ เอส นะ ปรากฏว่าหวยออกเก้าสองวันนั้น รีบตีรถกลับหันหัวเรือกลับหมดเลยแล้วก็มาดูย้อนหลังตายหาแล้วกู บางคนคิดอย่างนั้นนะ ทิ้งเงินแสนเงินล้านไปแล้ว แล้วทีนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่แต่หน้าจอครับตอนนี้ไม่ยอมไปไหนแล้ว หมดแล้วก็โดนอีก ชีวิตอยู่ที่เดิมนะครับไม่ยอมฟังที่อาจารย์บอก เนี่ยครับไปจี้เอวจิ้ม ตาให้มองก็ไม่เห็นไม่มองนะดวงมันไม่มี บางคนซื้อแต่แปดศูนย์ ว่ากูจะกินข้าวเปล่ามีอะไรไหม กับกูไม่เก่งอ่ะมีอะไรเปล่า ปรากฏว่าหวยออก สังสงแปก อัวเล่งแปกศูนย์ก็เลยแหลกอัวเกลี้ยง อัวเจ็บใจอยู่ทุกวันนี้ นองตีนก่ายหน้าปากทุกวัน รอให้มังฟงสิบห้าวัน ไม่รู้ลวงของอ้วมังจะสัวอีกหรือเปล่า นะมันเป็นอย่างนี้ครับชีวิต มันก็คือชีวิตมันไม่มีรูปแบบที่สมบูรณ์แบบนะนะ no one perfect in the world นะ แปลว่าอะไรมันก็บอกวันๆอย่าเอาแต่เดิน ก้มหน้า
อาจารย์มันคนละเรื่องแล้วมันไม่ได้แปลว่าแบบนั้นนะ ก็แปลว่าแมงวันมานะให้ตบซะก่อน
อ๋อเหรอโอเคโอเคจัดแปลผิดไป ไป รู้แต่ภาษาปากใต้บ้านเรานี่ ภาษาปากใต้บ้านเราขี้จุว่าไงนะ
เฮ้ยนั่นมันภาษาอีสานด้วยอาจารย์ ทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์พากันลงคลองเลยทีนี้ โอ้ย ชักจะไม่ได้เรื่องซะแล้ว
นั่นน่ะสิอาจารย์เริ่มเบลอแล้ว เห็นสวยไปหมดทุกตัวแล้วนางสาวหนึ่งก็สวย ว้าย สวยแบบเอาทำพันครับไม่ได้ว่าเอ่อ มาทำอะไรนะ เอามายำเหรอ อ้าว ไหนหมอก็จะพามาดูตัวเดียวบน อ๋อเหรอ จอยก็ลืมไปแล้วนั่นเนี่ย เอาแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเนี่ย ตายแล้ว เมื่อคืนโดนเจ๊สีทำอะไรอีกทุกเปล่าไม่รู้ ตื่นเช้ามาเห็นนอนตัวล่อนจ้อนอยู่ เกินของอาจารย์ไว้ไม่อยากพูดนะ <laughs> มันอุจจาระหู อุตายวายกรีดอกไอ้แป้นจะแตก เนี่ยครับ นี่นี่ไว้เลยเถิด มีสูตรให้ดูครับ ถ้ามีกี่เกียรตินะ นี่คือแปดครับ โดนเจี๊ยะงวดที่สองเจ็ด มาเจ็ดครับออกเจ็ดสองห้างวดที่สาม มาหนึ่ง แหม นางสาวหนึ่งวันนี้สวย ยืนมั่นคงเลยนะปากแหลมหน่อยนางสาวหนึ่งเนี่ย เวลาจุ๊บปากมัน
จารย์นี่อุบาทอีกแล้วนะเนี่ย ไม่เข้าท่าแล้ว
โอ้ยอาจารย์จินตนาการลึกล้ำไปหน่อยกลับขอไปคุณผู้ชมครับ แล้วก็เห็น นางสาวหนึ่ง ปากหนาหรือเปล่าอาจารย์ก็มองไปปากแหลมนะคุยเก่งคนปากแหลมปากนกเนี่ย สองหกหนึ่งครับนางสาวหนึ่งก็มาตามนัด งวดที่ห้า เฮ้ยไม่ใช่ที่งวดที่สี่ก็อ้อยเจอเจ๊สี่อีกแล้ว ยืนนมชี้หน้าอย่างนี้เว้ย ขอไปครับเจ๊สี่ เดี๋ยวคืนนี้โกรธแค้นมาทำโทษอาจารย์
นั่นสิอาจารย์
หลบหน่อยไม่ได้เหรอ ครับครับจะพยายามหลบนะแต่เจ๊สี่พักหลังนี้แกตามตื้อเก่งว่ะ ชักจะไม่เข้าท่าแล้ว
ไม่เข้าท่าเลยเข้าอะไรอาจารย์ มันก็มีไม่กี่ท่าเนี่ย
โอ้ย อะไรของเองนะก็ท่าน้ำท่าบก จะเข้าท่าอากาศยานก็ได้โอ้ยมีสามท่า <laughs> โอ้จริงของเองนะเนี่ย งวดที่หกครับเฮ้ยงวดที่ห้ามาเด่นเจ็ดสี่เจ็ดห้างวดที่หกเด่นสามเก้าสามห้า เดี๋ยวจะปรับเก้าอี้ลงหน่อย นั่งก้อม ลงที่อุ้ยกดยังไงครับเมื่อกี้ได้อยู่ครับ ไม่เอาเดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อเราค้ำมาตรงนี้เจ็ด หนึ่งมาแล้ว หนึ่งเจ็ดหนึ่งว้าวนางสาวหนึ่ง ควบสองตำแหน่งเลยเมียหลวงเมียน้อย วันที่แปดครับ เจ็ดเจ็ดเดินเอียงมาแล้วเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงกลางครับ เข้าใจอยู่นี่เจ็ดเจ็ดปลอดภัยในตรงกลาง โดนยิงมาก็โดนตัวหน้าก่อน ยิงข้างหลังก็โดน เจ็ดสอง วันที่เก้าสามครับออกศูนย์สามสิบนี่เข้าดีจังเลยเนี่ย เห็นไหมครับระวังนะทำดีมาตลอดเปียแชร์ได้ทุกงวด พอส่งไปส่งไปชักเยอะขึ้นออกพวกมาลงแป๊บหายเขากลีบเมฆหนีแชร์ <laughs>
อะไรอาจารย์ ดูหวยอยู่ไม่ใช่เหรอพาไปเล่นแชร์อีกแล้ว
เจ็ดครับเจ็ดออกเจ็ดออกหนึ่งไว้ มาตัวหน้าเลยเจ็ดเจ็ด วันที่สิบเอ็ดครับเฮียห้ามาสองห้าแปดวันที่สิบสองครับเด่นสามออกสองสามห้า วันที่สิบสามเด่นสอง ออกศูนย์หกแปด โดนเจี๊ยครับ กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง วันนี้ วันหน้าวิ่งใหม่วิ่งห้าออกหนึ่งห้าเก้า กระเป๋าตุงแกวนตรึมเนี่ยอ่ะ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 
ใช่แล้วอาจารย์ กระเป๋าตุงแขวนตรึงเลยอะ
สิบห้าครับเมื่อที่แล้วอาจารย์บอกว่าเออศูนย์มันดีนะ เฉียดศูนย์วันนี้ครบได้แล้วออกสามศูนย์แป๊บนั่นแหละ วันที่สิบหกครับ อ้าว เจสอง ยืนชะเง้อคอมอง มาที่ตุ๊บ ตับ ตุ๊บ อ่าเจสองจะมาไหมนี่ ปล่อยข่าวมา หรือเรามีข่าวลับวงในของอาจารย์ที่ส่งไปให้ดูนะครับ นะครับเราต้องรู้นิสัยใจคอ เขามา หรือเขาไม่มาดูสิเขาติดประกาศว่าจะมาแต่ว่าอาจารย์ดูทรงแล้วนะ น่าจะติด ผู้ชาย ไม่น่ามา หรือไปติดทอม
จารย์นี่ไม่รู้อะไรเรื่องมากจริง รู้เรื่องชาวบ้านไปซะหมด ยกเว้นเรื่องตัวเอง
เฮ้ย สิริพูดเบาๆหน่อยอะไรชาวบ้านของเขา อาจารย์ไม่ได้เรื่องเลยนะเรื่องหาคู่นี่ เงียบเงียบ เนี่ยครับดูเคสสองนี่นะ ไปติดทอมเมยหรือหนีค่าแชร์ ยังไงก็ไม่รู้นะแต่อาจารย์ดูแล้วว่าข่าวไม่ค่อยดีว่าแกจะเบี้ยววันนี้ เนาะ อาจจะไปนอนตีพุงแช่น้ำ ที่ญี่ปุ่นอาจจะไม่มานะ โอเคนะครับ วันนี้มันกี่โมงก็ไปแล้ว เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่อันนี้หายไปไหนเนี่ย ปั๊บอ้าวยังอยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยดูหน่อยดิ จึ๊บ ตายแล้ว อุ้ยตายไว้กรีด แอบรูดซิปก็ดูเหรอเนี่ย
จารย์อย่าลามกกลางวันสิ ไหนบอกว่าจะมีอะไรให้ดูอีกค่ะ
โอ้นะ เมื่อกี้ควักไปควักมามันอยู่ไหนวะ เออเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับคุณผู้ชม แล้วขอ ตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่นะ จึ๊บ เนี่ยครับเพราะว่ายังไงอ่ะอาจารย์รักนะถึงได้ห่วงห่วง กลัวจะโดนผู้ยี่ผู้ยำจากนางสาวสอง คนผู้ชายลองเถอะจะตลอกปอกเปิก <laughs> นางสาวสองจะปั่นให้ แข็งแล้วก็ขย่ม
ไม่ตายไม่คิด
ไม่ใช่เขาปั่นให้ใจแข็งมั่นใจว่า นางสาวสองจะมานะ นางสาวสองก็จะขึ้นขย่มกระทืบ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  ใจแตกสลาย หรือคุณผู้หญิงเนี่ย ที่เชื่อว่า นางสาวสองจะมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะอาจารย์ก็เลื่อยเปื่อยงั้นนะ แต่มีข้อมูลหลักฐานที่ไอแอสสักอย่างนะ เออ ก็อย่างนั้นแหละครับสะกิดเตือนใจถ้าท่านไปได้เลขจาก เมียหลวงของผอ.กองสลากมาว่า
ไม่แน่นอนนี่ฉันสั่งล็อกแล้ว ผัวฉันไม่ล็อกคืนนี้ตาย
อย่างนั้น ซี ไอ เอส ก็ต้องยอมนะครับ เอาละครับจะเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายไหนก็ตามแต่ท่านครับ เงินทองเป็นของท่าน ที่ได้ข่าวมาว่ามีคน ใจโหด คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง ผัวนอนติดเตียง ตัวเองก็ ไม่ค่อยได้ทำงานนะตกงานนะคุณผู้หญิงสวยนะ ผัวนอนติดเตียงอยู่ จับลากลงจากเตียงครับ เอาตีนสะกิดสะเกีย ให้ลุกไปทำงาน ช่างโหดร้ายสิ้นดี
อาจารย์ไปได้ข่าวอะไรมาอีกเนี่ย ข้างบ้านใช่ไหม ผัวก็นอนติดเตียงก็กลับบ้านดึกทำงานกะดึก นอนติดเตียงเลยสิ ใครจะนอนไม่ติดเตียงนอนตัวลอยเหรอบ้าแล้ว
อ๋อ ก็น่านะสิ เขาต้องนอนติดเตียงสินอนตัวลอยได้ยังไง แต่เมีย บอกไอ้ไปทำงานไวๆ ค่ากับข้าว ก็เหลือน้อยแล้วเอาไปแทงหวยงวดที่แล้ว ซี ไอ เอส คนอื่นก็ถูกกันสองเด้งสามเด้ง หน้าบานกันไปทั้งตำบล มีอยู่บ้านบ้านเดียวนี่ไม่ยอมเชื่อ มาจะพูดว่ามันจะมาเหรออย่างนั้นนะ ก็เลยอด เราก็ถูกกันเกลี้ยงแล้วตัวเองมาเอาด้วยทีนี้ ก็เก็บเสือกลับกันหมดแล้วอาจจะโดนผีหลอกก็ได้นะครับระวัง คุณผู้ชม นี่เป็นคำเตือน
อาจารย์เตือนอะไรมั่งเนี่ยสิริจำไม่ได้เลยนะเยอะแยะไปหมด
อาจารย์ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เพราะตัวเองไม่รู้พูดอะไรไปนะ นะครับข่าววงในวงนอกก็ดูให้ดีครับอาจารย์เป็นแค่คน บอบอบ้าบ้าครับไม่ใช่คนบ้าบ้าบอบอนะอย่าเข้าใจผิดมันคนละอย่างกันนะ
เอาอีกแล้ว ยิ่งพูดยิ่ง ทำให้ทีเวียนหัวแล้ว เว้ยไปให้ข้าวเป็ดดีกว่า ตามสบายนะอาจารย์
โอเคสิริ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะหาสูตรอีกสูตรหนึ่งมาให้เขาดูหน่อย เขาอยากจะวิ่ง แค่นี้นะครับคุณผู้ชมที่รัก ทุกๆคน สวัสดีนะครับ